สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาตอบคำถามนะ มีเพื่อนๆถามมาบอกว่าอยากขายพรบได้หลายๆบริษัท มีที่ไหนบ้างที่แนะนำแล้วก็เงื่อนไขดีๆ พอดีเพิ่งไปสอบบัตรนายหน้ามา <laughs> โอ้โห เก่งมากนะครับ ใครที่สอบบัตรนายหน้ามาได้แล้วเรียบร้อยนะ ก็เก่งมากนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำแบบนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อดีข้อเสียแต่ละที่เนี่ยมันแตกต่างกันนิดหน่อยนะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะเลือกนะครับ ของผมเองเนี่ยของผมก็สมัครอยู่หลายที่หลายโบรกเกอร์นะครับ หนึ่งก็คือเรามีผลิตภัณฑ์ในการขายได้หลายอันนะครับ แต่ละโบรกเกอร์เนี่ยอาจจะไปติดต่อกับบริษัท หรือว่าดีลกับบริษัทประกันวินาศภัยประกันภัยเนี่ยหลายๆที่ไว้นะครับ ก็จะให้แคมเปญพิเศษมานะ หลายๆอันเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็เงื่อนไขการรับประกันอะไรพวกนี้อาจจะมีแตกต่างกันนิดหน่อย เช่นบางที่ถ่ายรูปบางที่ไม่ถ่ายรูปอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เรามีหลายๆที่ไว้นะครับ เราก็จะเลือกนะให้กับลูกค้าได้ตรงกับความต้องการนะครับ สะดวกเราสะดวกลูกค้านะครับ แล้วก็ตรงกับความต้องการลูกค้านะ ที่ผมทำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นก็เลยจะมีหลายที่ให้เลือกนะ อ่ะ มีคำถามมาว่าเพิ่งได้รับบัตรนายหน้ามานะครับ แล้วต้องการทำพรบหรือว่าขายพรบให้กับลูกค้าได้แบบว่าไวๆ ค่าธรรมเนียมน้อยๆนะครับ ค่าคอมเยอะๆ <laughs> ต้องทำยังไงบ้างนะครับ อ่ะ อยากจะแนะนำอันหนึ่งเลยก็คือของทางแฟร์ดีนะครับ แฟร์ดีนะ ตรงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็สมัครไปได้เลย ใครที่สมัครแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองเปิดตามไปผมไปดูได้เลยนะ แล้วก็ลองคิดดูว่า เอ๊ะ ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยเรา มันตอบโจทย์กับการทำงานของเราหรือเปล่านะ การที่เรามี เท่าที่ผมขายมา เท่าที่ผมขายมานะ เท่าที่ผมขายมาก็คือบางทีลูกค้ามาซื้อต้องการแค่ซื้อพรบอย่างเดียว ไม่ได้ซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับ แล้วก็ไม่ได้ระบุว่าต้องการที่ไหนด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ระบุว่าต้องการที่ไหนด้วยเนี่ย เราก็อาจจะเลือกว่าที่เราสามารถออกกรมธรรม์ได้ไวนะครับ ลูกค้าได้รับกรมธรรม์ไว ซึ่งจริงๆตอนนี้พรบมันเป็นพรบออนไลน์หมดแล้วนะ เราออกพรบให้กับลูกค้าปุ๊บ เขาไปต่อได้เลยนะ เขาไปต่อภาษีได้เลย เพราะว่ามันจะขึ้นออนไลน์มาแล้วว่าต่อภาษีแล้ว ถึงแม้จะไม่มีเอกสารก็ตามนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าบางที่อาจจะต้องการเอกสารนะ ก็ได้ไม่เป็นไรนะ อ่ะ ผมอยากจะแนะนำนะครับ อันนี้ของแฟร์ดีนะ คลิกเข้ามาที่นี่ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าอันที่ใช้อยู่ปกติเลยก็คือจะผ่าน ถ้าแบบว่าผมไม่ค่อยอยู่สำนักงาน ผมเดินทางผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใครที่เดินทางแล้วแบบว่า เอ่อ ต้องการไม่จำเป็นต้องรีบมาก ไม่ต้องการเร็วมากเนี่ย ก็ของศรีกรุงก็เร็วนะครับ ศรีกรุงเจ้าหน้าที่ตอบเร็วมากนะครับ แล้วก็น้องมืออาชีพมากค่ะ <laughs> ทำได้ไวนะครับ เราก็โอนราคาส่งไป แล้วก็ส่งกรมธรรม์เป็นสำเนาให้ลูกค้าได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องปริ้นก็ได้นะครับ บางที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมขายแรกๆเลยนะครับ นี่เล่ายาวหน่อยนะครับ เมื่อก่อนตอนที่ขายแรกๆเลยเนี่ยจะมีต้องวางค้ำพรบนะครับ ฉบับละเท่านั้นบาทเท่านี้บาทครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยข้อดีของการวางค้ำคือเราจะได้ค่าคอมเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะ ได้ค่าคอมเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง แต่ว่าถ้าไม่จำเป็นต้องได้ขนาดนั้นนะครับ เราก็เลือกที่หนึ่งก็คือออกให้กับลูกค้าได้ไว แล้วก็เราทำงานน้อยนะครับ อ่ะ ผมก็ถ้า ถ้าไม่ต้องแทบ ถ้าไม่ต้องแทบทำอะไรเลยนะครับ ก็ของศรีกรุงนะครับ ของศรีกรุงเนี่ยจะ ให้เจ้าหน้าที่ออกให้นะครับ ส่งสำเนาทะเบียนรถ ขอเบอร์โทรลูกค้าบัตรประชาชนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วแต่ที่น้องเขาจะเรียกมานะ จริงๆก็ใช้แค่สำเนาทะเบียนรถอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เบอร์โทรลูกค้า ทำไมถึงต้องมีเบอร์โทร เพราะว่าเก็บไว้เป็นประวัตินะครับ บางทีลูกค้าโทรมาแล้วจะอ๋อได้ครับพี่ประกันหมดแล้วอะไรพรบหมดแล้วอะไรเงี้ยก็ได้นะ ใครสนใจของสียังเพิ่งได้บัตรมาไม่รู้สมัครที่ไหนอ่ะสมัครสมาชิกก็ศรีกรุงเขาที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาที่ เจ็ดสองสี่ทีม นะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกก็จะเป็นของศรีกรุงจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นของแฟร์ดีอันนี้นะครับ ก็ผมคลิกเข้ามาแล้วล่ะ ผมสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็มาดูกันนะครับ ในส่วนของตัวแฟร์ดีเนี่ย ถ้าใครแบบว่าเพิ่งได้บัตรมานะครับ ก็มาดูในส่วนตรงนี้ก่อนนะครับ อัตราค่าการตลาดนะ อัตราค่าการตลาดนะครับ คลิกเข้าไปดูเลยนะครับ ของเราเนี่ยถ้ามีบัตรแล้วจะอยู่ที่ระดับสามนะ ถ้าใครที่ไม่มีบัตรเนี่ยก็จะอยู่ที่ระดับหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เข้ามาดูได้นะ แต่ต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะครับ อันนี้สมัครฟรีไม่มีค่าต่ออายุนะครับ สมัครฟรีเลยใช้งานได้เลยนะครับ ถ้ามีบัตรแล้วเนี่ยก็จะเขาจะอัปเดต ถ้ามีบัตรก็อัปเป็นระดับสามเลย วันรุ่งขึ้นนะ วันรุ่งขึ้นส่งเอกสารให้พร้อมให้เรียบร้อยนะครับ ก็ทำได้ ไม่ต้องวางค้ำพรบก็ออกได้ ใครอยากวางค้ำก็ได้นะครับ ใครอยากวางค้ำก็ได้ แต่ของผมเนี่ยของผมไม่วางค้ำเลย เพราะว่าหนึ่งก็คือสะดวกแบบนี้ <laughs> แล้วก็บริษัทนะครับที่ทำได้นะครับ ก็มากดที่เช็คเบี้ยนะครับ แล้วก็ประกันภัยรถยนต์นะครับ แล้วก็ไปที่พรบนะ เลือกรหัสรถยนต์นะครับ อ้อ สำหรับเพื่อนๆตัวแทนใหม่หลายๆท่านนะครับ หรือว่าเป็นนายหน้าใหม่ๆนะครับ ประกันมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราไม่ได้ค่าคอมนะครับ ประกันมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ค่าคอม ก็จะได้ค่าคอมแต่เก๋งตู้กระบะรถบรรทุกอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะสมมุติว่าผมเลือกเป็นรถเก๋งนะครับ เก๋งกระบะหรือว่าอันที่รหัสตามที่เราสามารถออกได้เนี่ยพวกนี้นะครับ รหัสตามที่เราสามารถออกได้เนี่ยก็จะมีค่าคอมอยู่นะครับอ่าแต่ส่วนใหญ่ผมก็ขายแค่เก๋งกระบะตู้ประมาณนั้นนะครับพรบที่เราออกได้เลยนะครับเนี่ยก็มีอยู่เจ็ดที่นะครับเจ็ดที่นะ ตรงนี้เนี่ยสามารถคีย์ข้อมูลออกเองได้เลยนะครับ แล้วก็เติมเงินตัดเอ่อเติมเงินตัดเครดิตนะครับอ่ะสมมุติว่าตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับพรบของที่ไหนบ้างนะครับเนี่ยราคาค่าคอมเป็นยังไงก็สามารถดูได้จากหน้าที่แล้วนะ <laughs> สมมติว่าผมเลือกไปของ iCare นะครับ ก็ออกก็คีย์ข้อมูลตามปกติเหมือนของพรบทั่วๆไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนการจ่ายตังค์นะครับ ก็มาที่ในส่วนของตัวโปรไฟล์นะ แล้วก็เติมเครดิตตรงนี้นะครับ เครดิตของผมเหลือ แปดสิบห้า บาทนะครับ ถ้าผมต้องการจะเติมนะ เขาบอกขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตรงนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมการเติมนะครับ เติมเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นเลยนะ ก็ปกติแล้วก็จะเติมตอนที่จะขายพรบ <laughs> แต่ว่ามีเพื่อนๆตัวแทนบางท่านที่เอ่อ มีพนักงานหรือว่ามีคนที่ออกพรบไปช่วยขายนะครับ มีคนออกพรบไปช่วยขายนะ หรือว่าส่งข้อมูลเก็บข้อมูลส่งมาแล้วเราก็ออกข้อมูลให้อะไรเงี้ย เขาก็จะเติมไว้เลยนะครับ จะเติมไว้เลยนะ แล้วก็ค่อยๆตัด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 ไปประมาณนั้นนะ ตรงนี้เนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียมการเติมนะครับ ไม่มีไม่ต้องเบิกนะครับ แล้วก็เวลาที่เราคีย์กรมธรรม์แล้วนะครับ ก็จะมาที่ในส่วนของตัวติดตามสถานะตรงนี้นะครับ แล้วก็จะอยู่ในส่วนของตัวพรบนะครับ นี่พรบนะครับ นี่ตรงนี้ ก็เท่าที่ลองดูก็คือพอกดเอ่อโอเคยืนยันจ่ายตังค์ปุ๊บนะครับ สักประมาณ สามสิบ สิบห้า วินาทีก็จะมาสามารถดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า เอ่อเป็นกรมธรรม์ออนไลน์โหลดได้เลยนะครับ หลายท่านบอกว่าอ้าวแล้วแบบนี้ถ้าลูกค้าต้องการจะ เอากรมธรรม์ทำยังไงนะครับ ของผมก็จะมีอยู่ สอง วิธีหลักๆเลย คือบอกลูกค้าก่อนว่าของเราเป็นพรบออนไลน์นะครับพี่ผมส่งไฟล์ให้ทาง ไลน์ ทางอีเมลอะไรพวกนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าพี่อยากได้กรมธรรม์ผมปริ้นให้ได้ ผมปริ้นให้ได้นะครับ ผมก็ปริ้นใส่เครื่องปริ้นธรรมดาส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับ อาจจะมีค่าส่ง สิบแปด บาท ยี่สิบสอง บาท ยี่สิบสี่ บาทประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนั้น แล้วลูกค้าเขาบอก อ้อ งั้นไม่เป็นไร ไม่เอา ไม่เอาไฟล์ ไม่เอาเอกสารก็ได้ เอาเป็นไฟล์อย่างเดียวก็ได้นะครับ เราก็มาโหลดตรงนี้ให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกมากนะครับ สะดวกมาก อันนี้คือคีย์ออกเองได้แป๊บเดียวก็ประมาณ สิบ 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 วินาที ไม่ถึง ไม่ถึง ห้า นาที ไม่ถึงนาที ไม่ถึงนาทีครับ ไม่เคยเกินนาทีหนึ่ง แล้วก็ออกกรมธรรม์โหลดให้กับลูกค้าได้เลยนะ อันนี้คือสะดวกสุดๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบโอ้ ไม่อยากออกเอง อยากให้เจ้าหน้าที่ออกให้ก็แนะนำนะครับ ของศรีกรุงเจ้าหน้าที่ เก่งมาก <laughs> แล้วก็ออกไวสุดๆนะครับ ออกไวมากนะครับ แต่ถามว่าไวกว่าอันนี้ไหม ก็คือของแฟร์ดีจะไวกว่า เพราะว่า คีย์เสร็จปุ๊บกดจ่ายเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะ เติมตังค์นี่ก็สแกน คิว อาร์ Code เดี๋ยวผมเปิดให้ดู โปรไฟล์นะครับ เครดิตครับ เนี่ยสมมุติว่าเราบอกเขาเติมร้อยนึง มันจะมีแบบนี้ด้วยนะ แบบว่า เราอยากให้ยอดมันเป็น ศูนย์ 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 น่ะ เราก็มาดูก่อนว่าเขาจะตัดเท่าไหร่ <laughs> เราก็เติมไปตามนั้นได้เลย ไม่ต้องเป็น ศูนย์ ศูนย์ แบบนี้ก็ได้นะครับ สมมติเติมร้อยหนึ่งนะครับ แบบนี้ กดยืนยันเติมเครดิตนะครับ เนี่ย ถ้าแบบเนี้ย เห็นไหมครับ ก็เขาสแกน คิว อาร์ Code ปั๊บ เขาก็ขึ้นเลย พอขึ้นเสร็จเราก็ไปตัด ก็เปิดอีกหน้าหนึ่งแบบนี้ ใครแบบว่า ไม่ชินนะครับ เห็นไหม เปิดมาอีกแท็บหนึ่งแล้วเห็นไหมครับ พรบ แบบนี้ อันนี้คีย์พรบไป พอคีย์เสร็จแล้วเราก็ไปเติมตังค์ เติมตังค์เข้าปุ๊บเราก็มาตัดกดตัดพรบ โอ้ ง่ายครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วย กรมธรรม์ก็ออกไวนะครับ กรมธรรม์ออกไว ลูกค้าก็ โอ้ ตอนแรกลูกค้าก็งงนิดนึง คุยไปคุยมา อ้าว กรมธรรม์เสร็จแล้ว เมื่อก่อนจะมีขายที่บ้านนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้ามาจากทางไลน์หรือไม่ก็โทรมาหาแล้วก็ส่งเอกสารมาให้นะครับ เพราะว่าเขาเจอหน้าผมแบบนี้นี่แหละครับหน้านี่แบบนี้แหละหรือไม่บางทีนานๆจะมาซื้อที่บ้านสักทีหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเสร็จที่โรงพยาบาลแฟนเพราะว่า <laughs> ไปรับแฟนช่วงบ่ายทุกวันครับแล้วก็ไปเจอกันที่นู่นนะครับเจอแป๊บหนึ่งผมก็เอาโน้ตบุ๊กไปเปิดตืดๆๆๆถือ iPad ไปก็คีย์เสร็จแล้วก็ออกให้ลูกค้าได้เลยนะอันนี้สะดวกมากครับสะดวกมากใครที่แบบว่าขายอยากได้กรมธรรม์ออกไวๆไม่มีค่าธรรมเนียมไม่มีค่าสมัครไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเลยนะก็แนะนำของแฟร์ดีนะครับสมัครง่ายได้กรมธรรม์ไวๆนะครับอาโอเคสำหรับวิดีโอนี้คิดว่าเรียบร้อยแล้วโอ้โฮคุยนานโม้สิบนาทีแล้ว <laughs> อย่าลืมนะครับเว็บ เจ็ดสามสี่ ทีมนะใครที่แบบว่าสนใจยังไงนะอยากทำธุรกิจขายประกันวินาศภัยนะครับทักผมมาได้นะทาง ไลน์ แอดตรงนี้ก็ได้นะหรือว่ากดติดต่อเราตรงนี้ก็ได้นะจะมีข้อมูลในส่วนของตัวเลขที่บัตรนายหน้านะครับเรียบร้อยนี่ตรงปกนะครับแต่งน้อยแต่งน้อย <laughs> มีข้อมูลบัตรนายหน้านะครับแล้วก็วิธีการเช็คเอ่อวิธีการเช็คนายหน้าจริงปลอมนะครับแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยถ้าเพื่อความสบายใจก็จะโทรมาก็ได้นะครับเพราะว่าผมเองนะครับผมเองบางทีก็มีโดนแอบอ้างเอาไปใช้เหมือนกันนะบอกพี่หรือเปล่าคะเบอร์นี้บอกอ๋อไม่มีครับผมใช้เบอร์เดียวนะครับผมใช้อยู่เบอร์เดียวนะอันนี้เป็นแผนที่นะครับอยากทำที่บ้านก็ทักมาอันนี้เบอร์ผมนะครับถ้าเป็นเบอร์อื่นนอกจากนี้นะครับก็ไม่น่าจะใช่แล้วนะครับถ้าเป็นเบอร์นี้ก็เบอร์ผมเองนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วยาวเลยคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กับเพื่อนๆตัวแทนใหม่นายหน้าใหม่ที่กำลังจะเลือกนายหน้าเอ่อโบรกเกอร์โบรกเกอร์ที่จะส่งงานอยู่นะครับก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็แนะนำสมัครอาจจะสมัครหลายที่ก็ได้เพราะว่าหนึ่งก็คือเพื่อความคล่องตัวของเราเองนะครับแล้วก็เราทำงานง่ายเราทำงานสะดวกนะครับที่ไหนแบบว่าโอเคเราโอเคเราก็ส่งนะจะได้ทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้ตังค์เข้าเยอะๆกันทุกคนเลยนะครับบ๊ายบาย